大家好 One day with นักศึกษามหาลัยจีนเป็นยังไงบ้างไปดูกัน สิ่งนี้ลืมไม่ได้ต้องพกมาทุกวันคือบัตรนักศึกษานะคะในการเข้ามหาลัย ปั่นจักรยานไปขึ้นรถบัสกันครับผมก็คือได้ปั่นทุกวันเลยจริงๆอยู่จีนได้ปั่นทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกเวลา ราคาต่อครั้งก็ถูกมากครั้งละ 0.99 หยวนเอง นั่งรถบัสไปเรียนอีก campus นะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็นั่งยาวๆไปเลย แล้วนักศึกษาต่างชาติก็นั่งฟรีด้วย ขอตัวไปหลับก่อนนะ ชื่อมหาลัยอยู่ท้ายคลิปอย่าเพิ่งไปไหน ถึงแล้วนะครับตึกเรียนของเราก็วันนี้มาเรียนวิชา Basic Chinese นั่นเอง แต่ยังไม่มีใครเลยแอบมาเช้าไปนิดนึง ที่นี่เนี่ยเวลาเราสั่งแอป Delivery นะคะ เราก็ต้องไปเอาที่ตู้รับของนั่นเอง
ภารกิจพิชิตกาแฟ
ได้แล้ว8โมง50ได้เวลาเริ่มเรียนแล้ว วันนี้เราก็จะเรียนถึง 11โมงครึ่งนั่นเอง เนื่องจากเป็นคาบแรกเลยยังไม่มีอะไรมากเลิกเรียนแล้วครับ ชิวๆ
คือเรานั่งรถบัสโรงเรียน แล้วอยู่ดีๆ มันก็ชน แล้วอยู่ดีๆเราก็ต้องเปลี่ยนคัน คนตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนคันอยู่ วันนี้จะถึงบ้านไหม ประเทศจีนทำอะไรฉันน่ะ กับตอนนี้เพื่อนเพื่อนรถเก็บกักแล้ว จะถึงบ้านไหมไม่รู้
ที่นี่ก็คือหวาตงหลีกงต้าเฉวยหรือว่า ECUST นั่นเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย